อาณาจักรล้านช้างจากจุดเริ่มต้นสู่ยุคปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับย้อนกลับไปเมื่อ หกร้อยหกสิบเจ็ด ปีก่อนในดินแดนที่เราเรียกวันนี้ว่าลาวและบางส่วนของไทยตะวันออกเฉียงเหนือณที่นั้นมีอาณาจักรหนึ่งที่มีชื่อเสียงลือนามไปทั่วเอเชียอาคเนย์ ล้านช้างหรือลานซาง ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วมีช้างล้านตัวแต่ช้างมีมากมายจนแม่น้ำโขง และลำธารสาขาต่างๆเต็มไปด้วยเสียงแสงสงของช้างป่า และในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์นี้จะเกิดขึ้นซึ่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์ เรื่องราวเริ่มต้นจากชายผู้หนึ่งชื่อฟ้างุ้ม การกำเนิดของฟ้างุ้มและการก่อตั้งอาณาจักรปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เรื่องราวเริ่มต้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เมื่อเจ้าชายฟ้างุ้มเกิดขึ้นมาณเมืองเวียงคำ ปัจจุบันคือหลวงพระบาง แต่ชีวิตของเขาไม่ราบรื่นเมื่ออายุเพียง สิบห้า ปีเขาถูกขับไล่ออกจากบ้านเกิดเพราะการแข่งแย่งทางการเมือง เขาเดินทางไปพึ่งพิงใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าชัยวรมันที่แปดแห่งอังกอร์ ณ ราชสำนักเขมร เขาได้เรียนรู้การปกครองยุทธศาสตร์ และที่สำคัญได้พระราชทานเจ้าหญิงเขมรเป็นพระมเหสี การแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรวมใจของสองคน แต่เป็นการผนึกกำลังระหว่างสองอารยธรรม ด้วยการสนับสนุนจากอังกอร์ ฟ้างุ้มจึงได้ยกทัพกลับมายึดคืนแผ่นดินบรรพบุรุษ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ด้วยอายุเพียง สามสิบเจ็ด ปี ฟ้างุ้มได้ปราบปรามเจ้าเมืองต่างๆ และประกาศตัวเป็น เจ้าฟ้างุ้ม แห่งอาณาจักรล้านช้างที่เมืองสว่างวัฒนา หลวงพระบาง อาณาจักรล้านช้างเกิดขึ้นแล้ว ขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์ ครอบคลุมพื้นที่ปัจจุบันของลาว ไทยตะวันออกเฉียงเหนือ และบางส่วนของกัมพูชา และเวียดนาม ยุครุ่งเรืองภายใต้ฟ้างุ้มปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ภายใต้การปกครองของฟ้างุ้มอาณาจักรล้านช้างเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว เขาสถาปนาระบบการปกครองแบบมันดาลา ระบบเมืองประเทศที่เมืองใหญ่เป็นศูนย์กลางและมีเมืองเล็กเป็นเมืองขึ้น แม่น้ำโขงกลายเป็นเส้นทางใหม่แห่งเอเชียอาคเนย์ เชื่อมการค้าระหว่างจีน อินเดียและอาณาจักรต่างๆในภูมิภาค สินค้าหลักที่ทำให้อาณาจักรร่ำรวยได้แก่